สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลนะคะทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะวันนี้พาทุกท่านมาพบกับบ่อเลี้ยงปลากะพงนะคะบ่อใหญ่ในจังหวัดชุมพรเลยทีเดียวนะคะในพื้นที่ตำบลทุ่งคาค่ะและผู้ที่จะมาให้ความรู้นะคะในการเลี้ยงปลากะพงนะคะโดยมีวัตถุดิบอาหารต่างๆนะคะมาเลี้ยงปลากะพงนะคะโดยคุณลุงบุญนำคงคานิตนะคะสวัสดีค่ะคุณลุงบุญนำนะคะวันนี้นะคะทีมงานรักบ้านเกิด
ครับ
.com ค่ะก็จะมาขอความรู้คุณลุงบุญนำนะคะในการให้อาหารปลากะพงนะคะโดยใช้ มีวัตถุดิบนะคะอะไรบ้างคะคุณลุงบุญนำ
เศษหัวปลาเนี่ย
เศษหัวปลานะคะเป็นหัวปลา
ครับ เป็นเศษ
ทูใช่ไหมคะ
ครับครับหัวปลาทู
หัวปลาทูค่ะตัวนี้หัวปลาทูนี่มีประโยชน์อย่างไรกับปลากะพงคะตัวนี้
คือว่ามันกินเป็นแทนเหยื่อครับไอ้เหยื่อนั้นน่ะได้เลย
ค่ะแทนหัวอาหารใช่ไหมคะ
คือว่า ครับครับ
ค่ะ ตัว ปลาหัวปลาทูเนี่ยคุณลุงบุญนำ ที่คุยกันเบื้องต้นก็คือว่าเราจะผสมกับน้ำ EM ใช่ไหมคะ
ครับ ใส่จุลินทรีย์
EM ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
EM ตัวนี้ที่เราเตรียมไว้นะคะเป็นจุลินทรีย์
ครับ
EM นะคะ
ครับนี่เทใส่ได้เลย
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณลุงบุญนำนะคะจัดการให้ดูเลยนะคะ
ครับ เทใส่เปลือกว่ากายมันได้ผีกินของเลือของเสียที่ไหนบ่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปลามันจะมีรสชาติที่ดี
ปลามีรสชาติหวาน
ครับ
แล้วก็ ประโยชน์นะคะเมื่อปลาในบ่อปลาค่ะ
ครับ
มีการ
คือว่าของที่ว่าตกค้างมันจะไปย่อยสลาย
ของตกค้างก็คือเศษหัวปลาต่างๆที่ตกค้างนะคะเมื่อเราให้อาหารปลากะพงในบ่อแล้วนะคะก็จะย่อยสลายแล้วก็ไม่มีกลิ่นได้ด้วยนะคะก็เป็นอาหารชั้นเลิศของปลากะพงนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
วิธีการที่คุณลุงบุญนำให้อาหารปลานะคะให้อย่างไรคะ
ก็คือว่าซาดไปนี่มันไม่ได้นี่ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้นี่เลยคือว่าเอามาให้บางวันก็ไม่มีก็คือว่าไม่ต้องให้มัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ปล่อยอดได้
อันนี้เราให้อาหาร กี่วันคะประมาณ
ให้วันเว้นวัน
วันเว้นวันนะคะ
หรือว่าให้2 วันแล้วเว้น1 วัน
อ๋อค่ะได้
ได้ไม่จะต้องให้ทุกวันครับ
ศาสตร์เดี๋ยวคุณลุงบุญนำทำตัวอย่างให้ดูหน่อยนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะให้ตักกันอย่างนี้เลยนะคะโอ้โหน่ากินแทนปลาเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวปลาก็กระโดดลงมานะคะให้ไป หนึ่งบ่อนี่ปริมาณหัวปลากี่กิโลได้คะ
คือว่าอยู่ที่ปลาครับถ้าปลา 500สมมติว่ากินอาหารอยู่50
อ๋อ
โลนะปลาต้องได้500
ค่ะ
โล
ค่ะอ๋อค่ะ
คือว่า10 โลต่อ100 โล
10 โลต่อ100 โลนะคะก็คือหัวปลานะคะหัวปลา10
ครับ ครับ
โล
อ่ะปลากะพงจะต้องได้100
ไม่ใช่
โล
อ๋อค่ะปลากะพง100
ครับ
โลนะคะ
อืม
แล้วก็หัวปลา10 กิโล
ครับ
ค่ะอันนี้ก็
อืม
ถือว่า เป็นการให้อาหารแบบง่ายๆนะคะแล้วก็ลด
ครับครับ ไอ้นี้มันคือว่าของเลือ
ของเหลือนะคะแล้วก็
ของ ของที่ว่ามันเลือแล้วอะใช่ไหม
ค่ะ
ที่ว่าเขาจะเอาไปทำ ว่าอาหารไก่อาหารได้แหละซึ่งไอ้นี้เราดัดแปลงออกมาทำให้อาหารกุ้งให้อาหารปลา
ค่ะ สดๆเลยนะคะนี่ค่ะสดๆหัวปลาสดๆเลยแล้วก็ผสมน้ำ
ครับสดๆครับ ครับ
EM นะคะเพื่อช่วยในการย่อยสลายนะคะแล้วเมื่อ ให้อาหารปลาลงไปในบ่อแล้วนะคะก็ไม่มีเศษตกค้างด้วยนะคะค่ะวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะจากคุณลุงบุญนำคงคานิตนะคะ
ครับ ครับ
ทีมงานrakbankerd.com นะคะก็ขอขอบคุณคุณลุงบุญนำมากเลยนะคะที่ให้ความรู้กับทีมงานค่ะแล้วก็ความรู้เหล่านี้นะคะยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์rakbankerd.com นะคะวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ